รองเท้าป๊าป๊ามาทำไม เฮ้ยเอาเตรียมไว้ให้เลยเหรอวันนี้โอ้ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับเฮ้ยเตรียมรองเท้าให้แม่ยังอ่ะให้แม่ยัง อืมเฉยเลย วันนี้ ปะ ไอเด็กน้อย ไปหลังบ้านกัน ปะ แม่ดิกไปไหนแม่ดิก มาโชว์หุ่น มาโชว์หุ่นหน่อยเร็วแม่ดิกปะ โอ้สวัสดีครับตอนเช้าเช้าละโอละโอแม่ละสวัสดีค่ะเอาเอาแว่นไปไหนแว่นปะ ฮั่นไหนฮั่นไหนฮั่นไหน ไอ้อ้วนเอ๋ย อ้วนจะไปไหนละอ้วนละโอ โอ้จะไปกองทรายเหมือนเดิมละโอ โอ้ก็จะไปตะกองทรายละโอ โอ้ยไหนพระอาทิตย์ขึ้นหรือยังลูกมา โอ้พระอาทิตย์ขึ้นหรือยังนะ โอ้โห ท้องฟ้าสวยจังเลยวันนี้เนี่ย โอ้ละโอละโอ โอ้ เป็นวันนี้เป็นตะร้อนทะละโอเอ๋ย อุ้ยทำไมกล้วยมันออก ใบน้อยๆอย่างนี้มันกล้วยอะไรวะเนี่ย อุ้ย ต้นเล็กตะปอกล็อกน่ารักจังเลย กระปุกกระปีกเลย ฝรั่งออกลูกแล้วทุกคน โอ้ ลิ้นจี่ก็ยังคงอยู่นะ ลิ้นจี่ก็ยังคงอยู่อ่ะพี่แว่นมาแล้วพี่แว่นนะ เออ อ้วนเอ้ยกว่าจะจะจะมาได้นะอ้วนนะ โอ้ก็มาชมวิวเหมือนเดิมเหรอป๊าป๊าเหรอเอาทำไมทำขาอย่างนั้นนะห้วย ฮะ ทำไมทำขาอย่างนั้นนะห้วย โอ้ย โอ้ยอ้วนนี่ ไอ้ขี้ดื้อนี่ โอ้มันขี้ดื้อ โอ้ก็จะไปหาอะไรให้ดูเหรอโอ้ โอ้ยไม่กวาดยายตอน ไม่กวาดห่างๆเพ่ๆของยายนี่ไปหยุงของเราเอามา ไม่กวาดห่างนี่ มันมีหนูไหมล่ะป๊า โอ้ก็เห็นหนูอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ วันนั้น วันนั้นเขาเห็นตัวจิ้งจก ไล่จนหว่านะโอเนาะ โอ้ยอ้วนเอ้ย ขี้ดินน่ะนะยายเพิ่งถูลง เอาหอบขี้ดินขึ้นมาอีกแล้ว ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกบ่อยพายุมา อุบลเจอไปหลายหลังเลยนะ พายุมาหลังคาปลิวกันว่อนเลยนะทุกคน โอ้ หลังใครทำไมมัน <laughs> ดูกันเอาเองนะครับผม <laughs> พี่แว่น แว่นค่ะแว่นค่ะ แว่นค่ะแว่นค่ะแว่น หยังละบ้าบ้า แว่นน่ะนอนอยู่ดีๆสิมาเว้านำเป็นหยังอ่ะโอ้ย เดี๋ยวโอ้ก็มากวนแว่นละโอ้ยนั่น มาจริงๆด้วยละโอ้ <laughs> ไอ้อ้วนนี่ โอ้ยทำไมวันนี้มันเป็นแต่ร้อนแท้เนาะ มันอ้าวๆแต่เช้าเลยทุกคนกลัวแต่ฝนจะตกลงมานะ ตกธรรมดาไม่ว่าแล้วพายุก็มาพอพายุนะ โอ้ใครมาชิงกระช่องตรงนี้เนี่ย ไอ้อ้วนแน่ๆเลยเนี่ยฮะ แล้วก็พากันนอนดมฉี่ตัวเองใช่ไหม เออเนาะ โอ้ไม่ได้ชิงกระช่องใส่ตรงนี้สักหน่อยหรอกป๊าป๊าแล้วก็ตาก็เอาน้ำมาฉีดใส่แค่นั้นเองละโอ้ นะ แล้วก็ไม่พากันทำอะไรเลย พากันนอนอย่างเดียวเลยทีนี้ คลิปนี้มาดูคลิปหมานอนนะครับผม <laughs> วันนี้วันนี้มันขี้เกียจอะมันกินข้าวเสร็จแล้วมันก็ขี้เกียจ วันนี้โอ้กินข้าวกับอะไรล่ะโอ้ละแว่นนะโอ้ โอ้กินข้าวกับฟักทองแล้วก็กินข้าวกับปลาแล้วก็กินข้าวกับฟักทองอะป๊าป๊าแล้วมันก็อร่อยมากเลยอะโอ้กินชอบกินฟักทองที่ไม่มีเปลือกอะ แว่นนะมากินฟักทองไงบะโอ้มันกินเนื้อเปลือกมันไว้อะแว่นนะกินจนเมิดเลยอะแว่นนะเก่งเก่งกว่าหมู่เลยอะป๊าป๊า เก่งอะนะจังว่าบ่อ้วนคักอ้วนแน่นะเอ้ยหมายักษ์เลยเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ โอ้ยวันนี้วันแรงงาน วันที่หนึ่งวันแรงงานนะครับ อืม แว่นก็หยุดวันแรงงานนะแว่นก็ได้บ่แล่นบ่เล่นเลยแว่น แว่นก็เมื่อยอะแว่นก็หยุดวันแรงงาน <laughs> วันนี้หนูหยุดวันแรงงานนะลูกฮะ วันนี้ไม่สร้างคอนเทนต์ให้ป๊าป๊าเลย <laughs> โอ้ก็วันมันมันวันหยุดเหรอป๊าป๊าแล้วก็ต้องหยุดบ้างเลยโอ้ ก็วันแรงงานนะห่วย โอ้ยอึดหมองนอนเนาะ มันเย็นเนาะตัวตุ๊กตุ่นไปไหนวะตัวตุ๊กตุ่นน้อยนะ ไม่ดีก็ตัดขนออกนะ ตอนนี้ แผลที่เขา เอ่อที่มันเป็นแผลน่ะ หายหายดีกำลังจะดีแล้ว นะครับ ตอนนี้ดู ดูหมู หมู นั่นนั่น ไปไปเข้าบ้านกันไป ไปแล้วนะป๊าจะไปทำงานละ เอ้าไม่มีใครมาด้วยสักตัวหนึ่ง ไอ้ดิก ไอ้ดิกเอ้ย อืม พวกนี้ถ้ามันได้อยู่กองทรายนะทุกคน ก็จะนิ่งอย่างนี้เลย นะ โอ้ย อะไรเข้าตา อุ้ย อุ้ย อะไรล่ะเนี่ย เข้ามาหาปลา โอ้เข้ามาหาปลาละโอ้ละโอ โอ้ละโอละโอ โอ้ย เนี่ยครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ก็จะมีเรือมาหาปลาตอนเช้านะ น้ำขึ้นหรือเปล่าโน โอ้ยอยู่โน่นก็มีนะลำหนึ่งนะ นู่น ฝั่งเซ็นทรัลนะครับ เอกเอกเอกแล้ว วันนี้วันแรงงานวันหยุดวันแรงงานนะครับ แต่ป๊าป๊าไม่ได้หยุดนะ ป๊าไปทำงานเหมือนเดิม นะครับ ไอ้สองตัวนี่ไงมันหยุดวันแรงงานเนี่ย มันไม่ทำอะไรเลยนี่มันนอนเฉยๆเลย เนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วมันก็นอนนะเนี่ย ไปหาพี่ตังปะ ปะ อ้วนปะ อ้วนไปหาพี่ตังปะอ้วนปะ ไปหาพี่ตังมะ ปะลุกขึ้น ปะ เร็ว โอ้นอนเฉยเลยไปดีกว่าเรา เมื่อคืน <coughs> เมื่อคืนพี่ตังมันโวยวาย เมื่อคืนพี่ตังมันโวยวาย มาดิก ตัง ตังนอนเหรอลูก ให้ตังก็นอนนะจิมาวุ่นวายน้ำตังให้หยังนะตังบ่อยากไปใส่ทั้งนั้นนะนอนอย่างเดียวเลย สนใจโลกเลยตังนี่ ดิกกี้ไหนมาดูแผลดิเป็นยังไง ดิกมานี่เร็ว มานี่ลุกขึ้น เร็วๆมาดูความสวยก่อน เร็วๆเร็วๆมาดูความสวยหน่อยเร็วๆโอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ